เฮ้ย
เออเอ
ขับรถค่ะ
อเดี๋ยว โอ้ยหักลงโอ้ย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 
โอ้
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
โอ้ใจหายโอ้โห
โอ้
ชนไหมนั่นน่ะ
แกเหยียบอะไรอ่ะ
จิ้งจก
เล่นให้ใหญ่เชียว โอ้
โอ้ย
นึกว่ารถจะคว่ำ
ใจหายเดี๋ยวนี่นี่นี่ยังยังอยู่ปากซอย
เออ
สายไหมเจ็ดสิบสามอยู่เลย เดี๋ยว
มันมันห่างกันแค่สองร้อยเมตรทำไมมันไกลจังขับมาสองชั่วโมงกว่ายังไม่ถึงเลย
เขาบอกว่าง่วงให้จอด เออฉันง่วงฉันก็เลยจอดถ้าถ้าฝืนขับต่อไปแล้วมันมีอุบัติเหตุทำยังไงนี่
แกจอดนานไปไหม แกก็เล่นง่ายเนอะ
อ๋อเออยังไงนี่เดี๋ยวก่อนมันตกลงไปไม่ทันแล้วหรือไงสถานี เอ็ม วี ที วี คอซองคอเพลงอะไรนั่นน่ะ
น่าจะผ่านไปปลายเพลงแล้วล่ะ
โอ้ อ๋อนี่เขาเขาเขาว่าเอาเอานี่ถึงถึงถึงเบรกไหนของของรายการแล้วยาย
เบรกที่สองกูรูกูรู
เบรกที่สอง
ทอล์กกับกูรูกูรู
ทอล์กกับกูรู โอ้ย โอ้ยล่วงเลยยายหล่นหล่น
ขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนขึ้นก่อนโอ้ยเดี๋ยวยาย
แกก็เล่นง่ายเนาะ
ก็กูรู้กูรู้อ่ะ จัดเบาะให้ตรงก่อนเอา
เออ
อ่ะ ทอล์กกับกูรู้กูรู้นี่มันเป็นยังไงยายมันมันช่วงนี้มันทำอะไร
เขาก็จะพูดถึงสาระมากูรู้อะไรบ้างหรือเปล่าล่ะ
ชีวิตเกิดมาก็ไม่ค่อยรู้ตื่นเช้ามาก็ฟังเพลงตื่นเช้ามาก็ฟังเพลง
ก่อนที่เราเวลาก่อนที่เราจะฟังเพลงเราต้องมีสาระมีไหมสาระ
อ่า มีสาระ สาระอะไรใหญ่
เออสาระแหน่มั้ง
อืมเดี๋ยวนะโทรศัพท์มา
เราต้องมีความรู้ อะไร
อ่าฮัลโหล
เออ
อ่าอะไรนะครับ อ๋อ อ่าอ่า โทรศัพท์ไม่ได้ชาร์จ <laughs> เล่นง่าย <laughs> อืมโอเคทีนี้ เรามาพูดถึงสาระกันดีกว่าอ่ะ
ฮัลโหล ว่าไงนะลูก
อ่ะว่าไงเหรอยาย
โอ
อ๋อ
้
เอา อะไรอะ เรื่องมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ โถไม่น่าเลยคิมมี่ปรารถนามีวิชาพิธีกรรายการคอซองคอเพลงโอ้
เองก็เล่นง่ายเนอะ เขาโทรมาผิด
อ๋อโทรมาผิดของฉันแบตหมดตั้งนานแล้ว นี่ยายไหนๆช่วงนี้ก็กูรู้กูรูมองซ้ายมองขวานี่ไม่มีกูรู เดินมาสักตัว
ฉันบอกแล้วไงว่าเมื่อคืนน่ะให้โทรหากูรู
ไม่ว่าง
ไม่มีใครมาเลย
ไม่มีใครมา เรามาคุยกันเองก็ได้ยายยายรู้จักนี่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 
เออ
สมัยนั้นนะ
รู้จัก
รู้จักสิ คำลนสัมบุญญนานนท์
โอ้โห
อ่า
คนนี้เก่งมีความสามารถ
คือที่ยกตัวอย่างอาจารย์คำลนขึ้นมาเนี่ยนะผมอยากจะบอกว่า เพลงเนี่ย สไตล์เพลงแนวเพลงทั้งหลายแหล่เนี่ยครับยายคุณผู้ชมมันสะท้อนยุคสมัยนะว่ายุคสมัยไหนสังคมเป็นอย่างไร
แกก็ขับรถไปด้วยสิ
อ๋อ ยุคสมัยไหนเนี่ยสังคมเป็นยังไงเบรกแล้วจอดตรงนี้ก่อนดีกว่าอีกอีกอีกร้อยเก้าสิบเก้าเมตรจะถึงแล้วปล่อยมาตรงนี้ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คือฉันจะบอกว่าเพลงเนี่ยมันสะท้อนยุคสมัยอย่างเช่นเพลงของอาจารย์คำลนสัมบุญญานานนท์นี่เพลงหนึ่งที่ ใครพูดไม่ยกขึ้นมาไม่ได้เลยคนบ้ากัญชา ฉันบ้ากัญชาจนหูตาลายเห็นหมูตัวเท่าควายโอ้เดือนหงายเห็นเป็นเดือนความมาแบนพบจะฆ่าล้างชีวาเสียจะเชือดเลือดเมียว่ามันจะใสหรือเค็มโอ้หมาพอดีนี่ใจเข็มเดี๋ยวเลือดคงเต็มด่าอ่า เยอะเยอะมากเอามือออกไปเข้ามาดิเออเดี๋ยวตำรวจจับ
อืม
เห็นไหมเพลงนี้อ่า
อืม
และและ ยุคสมัยที่ฉันยังเด็กๆเนี่ย ยายเคยได้ยินเพลงนี้ไหม ชีวิตที่คลำกลางน้ำเวียนวน ลอยล่องตามชนไม่พ้นทนไปอ่าเนี่ยนะเพลงนี้เขาบรรยายอะไรรู้ไหมยาย บรรยายอะไรรู้ไหมยาย <laughs> เขาพูดถึง ชาวประมง ชีวิตที่ข้ามกลางน้ำเวียนวนลอยล่องตามชนไม่พ้นทนไปเขาไม่ไม่พูดถึงชาวนาหรอกนะ เขาไม่พูดถึงกับมา แบกข้าวสาร
เออ
เออเขาพูดถึงชาวประมง
อืม
คือคนที่ทำประมงเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยพอขึ้นเรือออกจากฝั่งไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ไปกันนะห้าวันสิบวันนะ
โอ
เขาไปบางทีเนี่ยเป็นเดือน
้ โอ้
อ่าไม่รู้ชะตาชีวิตจะเป็นยังไงออกไปไกลฝั่งมากๆจะเป็นจะตายจะได้กลับฝั่งหรือเปล่าเนี่ยมันยังมันมีท่อนหนึ่งที่บอกมาอ่า
เออ
มาโบกที่ไรให้แสนปรีดาใกล้แผ่นดินเข้ามาเหมือนมีวิมานตรงหน้าปลื้มนักหนาแทบจูบเดีนาใช่ไหมอ่าแสดงว่าโอ้กลับมาถึงฝั่งได้กลับมาถึงพื้นแผ่นดินได้โอ้ลงก้มลงจูบแผ่นดินเลยใช่ไหมอ่าถ้า
นะ อืม
สิ้นชีพสิ้นชมเคราะห์ร้ายศพฝังโดยง่ายฝากเอาไว้ใต้คงคาอ่าเห็นไหมคือถ้าเป็นตายอะไรบนเรือเนี่ยไม่ต้องรอเอาศพกลับมา
อืม อืม
ทิ้งลงทะเลฝังลงทะเลเห็นไหมนี่คือวิถีชีวิตของชาวประมงที่กว่าจะหาปลามาให้เรากินได้แต่ตัวครึ่งตัวนี่ยากลำบากขนาดไหน ใช่ไหม
อืม
ยายต้องเข้าใจนะครับว่ามันการหาปลามาเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหนเนี่ย ไม่ใช่แขกหวาน นะยายอยากฟังเพลงอะไรอีกนะ
ไหนมีเพลงอะไรเด็ดๆดังๆวะ
นี่ยุคสมัยนั้นนะเพลงนี่ ของชลินนันทนาคร
โอ้ยคนนี้เขาเก่งคนนี้ทำไมเอ่ยชื่อไม่ได้คนนี้เขาเก่่ง
อ่า ใช ที่เต้นอะไรนะดึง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 ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนั้นมันเกาหลี
อ๋ออาชลินร้องเพลงอะไรนะเลือนแพ
เพื่อนแพ
วแนวแนวสุขจร
จริิ
งแนวแนวอินคาเซ
งแนวแนวแนว
ทาแนวแนว
บอย
ร้องเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เลยยายอ่าเพลงเรือนแพ
อ๋อ ไอไอ ไอมาบอกเขาไม่ได้ร้องแนวแนวแนวใช่ไหม
เราเนี่ยร้องเองเขาเรียกร้องกันลิขสิทธิ์
อ๋อ อ๋อ
เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อที่เข้าไปใส่ตูดตูดตูดอ่าถ้าติดลิขสิทธิ์ได้ถ้าเพลงไม่ติดอ่าอะไรนะ
อ๋อ
ชีวิตที่คลำกลางน้ำเวียนวนตัดต่อเข้าไปใส่ตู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 
ตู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  มึงก็เล่นง่ายเนาะเอ้ย
เออโอ้ยโอ้ยแล้วจะล่วงอีกแล้วล่วงอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้า ขึ้นมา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 โอ้โอ้
โอ้ยเดี๋ยวรถก็ชนฉันได้หรอกนั่นนะโอ้ยดึงหน่อยดึงหน่อยโอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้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 
โอ้ยโอ้ย
สรุปว่าแกแก่หรือฉันแก่วะ
เฮ้ยรถสิบล้อมาโอ้ยหยุดเบรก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 อ้า
ใช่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 เบรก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 
โอ้ย รถรถไม่ได้ขับ โอ้เล่นง่ายนะยาย คืออ้าวสุดท้ายจะบอกถึงเมื่อกี้เราเพลงเลยนะเรือนแพ
เรือนแพ
คนสมัยนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะบ้านเรือนแพ สมัยก่อนนี่ผมจะบอกอย่างนี้ให้ฟังนะ สมัยนั้นเนี่ยนะคนเนี่ยบ้านเนี่ยคือ เวลาอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยมันมีน้ำขึ้นน้ำลง
ไหนลองทำทำทำท่าน้ำขึ้นสิ
ใช่ไหม น้ำขึ้น น้ำลง น้ำขึ้น อืมแล้วไปฝืนสังขารนั่นนะ
โอ้ย
เออ คือจะบอกว่าอย่างนี้
เจ็บไม่ฉันไม่ได้เจ็บอะไรตะปูตะปูมัน ทิ่มทิ่ม
นี่เบาะเบาะฉันทำมาดี <laughs> นายยกยกเบาะให้ผู้ชมดูดิมันเป็นยังไง
แกดูไม่อยากให้คุณผู้ชมเห็นเลย
เนี่ย <laughs> เฮ้ยหัวหลุดหลังคาแล้วลงมา
อ๋อหลุดหลุดหัวหลุดหัวหลุด
นั่งลงมาเออ
โอ้ยสภาพโอ้
พอกัน เดี๋ยวเขาก็บอกว่ารายการคอซองคอเพลงไม่ลงทุนหรอก
เออ
นะอ่าเอ้าเราคุยกันไปเรื่องชีวิต
แกก็เพิ่งรู้เหรอว่าไม่ลงทุน
ไปเอาทุนที่ไหนแล้วเขามีเวลาให้ออกอากาศก็บุญแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ
ปิดเบรกนี้แล้วไปฟังเบรกกันต่อไปเพราะว่ามันไม่มีสาระอะไรแล้วนะ <laughs> เออโอเค
ไม่มีสาระ
ไม่มีสาระแล้วอ่ะเบรกต่อไปอะไรคุณ
ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟเฮ้ย
แกจะอะไรของแกเนี่ย
ไม่รู้
แกตื่นเต้นอะไรเนี่ย
<laughs> อ๋อชีเสิร์ฟนะ
เออ
เออมีเรื่องอะไรมาเสิร์ฟเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะแต่แต่ไปฟังเพลงก่อนได้ไหม
เพลงนี้ดิ ไปดิ
หมื่นคำเว้า ร้อยเรื่องราวของเจ้าเข้าหูหนึ่งคำถามจากหมู่ว่ามึงเป็นหยังจังบ่ลืมเขา ก็ดีใจที่เจ้าเป็นฟังเป็นฝากับคนใหม่ส่วนอายสิเป็นสิตายสิยอมเจ็บอยู่หม่องเก่าก็ตั้งใจจำคำว่าเฮาคือเก่าเด้อ แม่นหน้าที่ของคำว่าแฟนต้องจบลงอายกะสิยอมสิอดทนเสนอหน้าบ่ไปใส ขอโทษหลายๆโอ้ย อายกะยังอยู่หมองเก่ายังคอยท่าเจ้ากลับมาเด้อยิ่งเมายิ่งคิดโทษเธอ เฮ็ดใจบ่ได้ อายก็ยังอยู่หมองเก่า อ้อมกอดของเฮาบ่เคยไป ไส เจ้าสิเป็นคนสุดท้ายในหัวใจของอาย เด้อเฝ้ากลับมา เด้อ กลับมาเด้อ
บ่ได้คิดสิลืมแต่อ้ายตั้งใจจำแม้เจ้าสิเหยียบสิย่ำอ้ายก็บ่ไปไส ย้อนยังฮักเจ้าหลายเจ็บหลายอ้ายก็ยอม
แม่นหน้าที่ของคำว่าแฟนต้องจบลง อ้ายกะสิยอมสิอดทนเสนอหน้าบ่ไปไส ขอโทษหลายๆโอ้ย อ้ายก็ยังอยู่มองเก่ายังคอยท่าเจ้ากลับมาเด้อยิ่งเมายิ่งคิดโทษเธอ เฮ็ดใจบ่ได้ อ้ายก็ยังอยู่มองเก่า อ้อมกอดของเฮาบ่เคยไป ไส เจ้าสิเป็นคนสุดท้ายในหัวใจของอ้าย เด้อเฝ้ากลับมา เด้อ กลับมา เด้อ เจอคนน่ารักแม่นางช่างงามหญิงนัก อยากเข้าไปทักว่าเจ้าพักอยู่ที่ใด ถ้ายังไม่มีมาพักในใจพี่ก้อนไม้ ออกเดินทางค้นหาจนกว่าจะเจอ ว่าคนที่งดงามที่สุดนั้นเธอคือใคร ใครใครที่จะก้าวขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง คนที่งามที่สุดของสาวไทย ใครจะไปรู้ว่าที่ตรงนี้มีเพชรเม็ดงาม สิ่งที่ฉันวิ่งตามหามานานเพิ่งค้นเจอ เจอคนน่ารักแม่นางช่างงามหญิงนัก อยากเข้าไปทักว่าเจ้าพักอยู่ที่ใด ถ้ายังไม่มีมาพักในใจพี่ก้อนไม้ คนอะไรยิ่งมองยิ่งทำใจละลายได้เจอคนสวยแม่นางชมงามหน้ามวยเธอขาวสวยตกจากสวรรค์ชั้นใด ใครจะไปคิดว่าที่กันดารห่างไกล จะมีสาวงามที่สุดของไทย ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ ใครจะไปรู้ว่าที่ตรงนี้มีเพชรเม็ดงามสิ่งที่ฉันวิ่งตามหามานานเพิ่งค้นเจอ เจอคนน่ารักแม่นางช่างงามหญิงนัก อยากเข้าไปทักว่าเจ้าพักอยู่ที่ใด ถ้ายังไม่มีมาพักในใจพี่ก้อนไม้ คนอะไรยิ่งมองยิ่งทำใจละลายได้เจอคนสวยแม่นางชมงามหน้ามวยเธอขาวสวยตกจากสวรรค์ชั้นใด ใครจะไปคิดว่าที่กันดารห่างไกล จะมีสาวงามที่สุดของไทย ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ ใครจะไปคิดว่าที่กันดารห่างไกล จะมีสาวงามที่สุดของไทย ซ่อนอยู่ เจอคนน่ารักแม่นางช่างงามหญิงนัก อยากเข้าไปทักว่าเจ้าพักอยู่ที่ใด ถ้ายังไม่มีมาพักในใจพี่ก้อนไม้ คนอะไรยิ่งมองยิ่งทำใจละลายได้เจอคนสวยแม่นางชมงามหน้ามวยเธอขาวสวยตกจากสวรรค์ชั้นใด ใครจะไปคิดว่าที่กันดารห่างไกล จะมีสาวงามที่สุดของไทย ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่